สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ และรูปภาพ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า วิถีคนรวยที่มีโฉนดเฉียดล้าน ขนยันไข่แก้บน ฮ่าฮ่าฮ่า เตรียมคอนเทนต์ทำนา ซื้อพันธุ์ข้าว เตรียมหว่านกล้า ในนา ที่เช่าไว้ สร้างส้วม จิตเอ้ย มึงเรื้อยหนีเองเหอะ อย่ารอพ่อพวยเลย ต้องดำนา ขุดมันเสร็จก่อน บังคับคดี จะเอาค้อนทุบ เอาเด้อจิต หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ทำไมมันไม่เห็นสนใจคดีเลย มันยื่นหรือยัง ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เห็นว่าทีมทนายจะมายื่นอุทธรณ์น่าจะมาวันศุกร์ค่ะ แล้วท่านจะต้องพิจารณาไหมครับ หรือว่ายื่น ก็ต่อได้เลย ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ต้องมีคำสั่งจากคณะผู้พิพากษาค่ะ การยื่นในวันศุกร์ก็เป็นแค่รักษาสิทธิ์ แต่ศาลรับคำร้อง แล้วจะให้ตามที่ร้องขอไหม นั่นต้องรอฟังผล เขาได้แค่ยืดเวลาออกไป ในขั้นตอนนี้ คนถัดไปบอกว่า มุดน้ำห้วย บุง หนีเหอะจิต ฮ่าฮ่าฮ่า สงสารจิต เลื้อยลงห้วย แถวนั้นเถอะจิตเอ้ย ตอนนี้จิตยังไปไหนไม่ได้ จิตยังเข้าร่างไม่ได้ จิตยังเป็นวิญญาณเร่ร่อนอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า จิตยั่ว ตามหาด วงธรรม พระยังไม่เจอ ซื้อรถตู้มาขนของ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ๊วิถีคนรวย แต่โง่แล้วอวดฉลาด โซฟาสีเขียวมาตอนมีฝาบ้าน มันจะพูดให้น่าสงสาร ตอนที่มีคนสั่งร้านมาส่ง ว่าเป็นโซฟาตัวแรกในชีวิตของมัน จำคำพูดนี้ได้ไหมคะ มันให้สัมภาษณ์ออกอากาศทางสื่อหลัก ตอนนั้นยังไม่มีไอ้พวกยูทูบเบอร์ข้างไข่เหมือนทุกวันนี้ หอบลูกไปอยู่พัทยาหลายปี พอไปเจอทะเลบ้านหมอปลา มันบอกลูกเพิ่งเคยเห็นทะเล ตอนนั้น ฟังแบบไม่ได้จับผิดนะ แต่ย้อนแย้งหลายอย่าง ใช่ค่ะ จำได้ค่ะ ตอนที่หมอปลาพาไปเพชรบุรี ไปกินไปเที่ยว มันจะพูดออกสื่อว่า เพิ่งเคยมาทะเลครั้งแรก คนที่รู้จักมันมาก่อน และทำงานด้วยกัน ดูข่าวคงขำกริ้ง คนที่ตามข่าวน้อง ไม่เคยรู้ประวัติมัน ก็พากันสงสารครอบครัวมัน เดี๋ยวนี้ก็คงพากันด่า เหมือนพวกเรานี่แหละ ป้ายานยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า พวย ก็ไม่แม่นนะ สมัยด่าคุณพุทธ กับหมอปลาพวยยัง เลี่ยงชื่อ หรือเวลาจะว่าป้าถอนว่าครอบครัว พ่อแม่ น้องพวย ก็นั่ง ย้ำว่าเล่านิทาน อีฉันจำนิทานนั่นได้ ถึงรับบอกทนายตั้ม ว่าพวย หาตีนอีกแล้ว ต้องให้ทนายตั้ม ช่วยติ่ง เรื่องการวางตัว นี่พวยก็นั่ง ว่านะแต่ ทำไมไม่พูดชื่อล่ะคะ แมนจริง ดิ้นอะไรนักหนา ดิ้นเพราะสิ่งที่เขาพูด มันจริงใช่ไหมล่ะ เตรียมตัวรับขยง ทนายดีกว่า ยื่นอุทธรณ์จะนั่งเครื่อง มาทั้งขยง พาเมียมาเที่ยวอีกไหม แมนจริง ก็ออกชื่อสิพวย
เพราะว่ากรรมกำลังทำงานค่ะลุงใช่ครับ สัตว์โลกจะเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมดีนะครับก็จะได้รับ สิ่งดีๆนะครับ ใครทำกรรมชั่วนะครับก็จะได้รับ กรรมชั่วนะครับ มันเป็นสัจธรรมนะครับ สัจธรรม เขาดูถูกเขาด่าลุงป้าครับ แต่เขาก็ไม่แมนนะครับไม่แมน พูดแต่พ่อพระเอกแม่นางเอกนะไม่ยอมพูดชื่อลุงป้านะ แสดงว่าเขาก็ขี้ขลาดตาขาวพอสมควรนะ ก็ขี้ขลาดตาขาวพอสมควรนะครับ บ้านลุงเขาเรียกว่ากระจอกนะครับกระจอก คนจริงนะครับคนจริงนะ นักกล้าพูด นะครับกล้าพูดชื่อจริงเข้าไปเลยนะครับเขาไม่ทำอะไรหรอกลุงป้าไม่ทำอะไรหรอก ป้าคงไม่ทำอะไรเขาหรอกนะ พูดชื่อจริงก็ไม่เสียหายหรอกนะครับพูดเลยนะครับ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไอ้ฝ่าย มึงสิกระจอก ด่าแขวะคนที่มีพระคุณ ลับหลังทุกคน อยากให้เขาเอ่ยชื่อมึง แล้วจะทำไร คนอย่างมึงไอ้นิกกี้ มันก็ยังไม่เชื่อเลย มันด่าตัวเอง อยู่หรือว่าไง ข่มขู่เหรอ บักขี้กาก ไม่อายปากเหรอ แทนตัวลุงป้า ดูหน้า โรยรานะ เข้าตัวเองทั้งนั้นล่ะพวยเอ้ย พวยอบรมตัวเองเหรอ พวยไปว่าคนอื่น ตัวเองดีพอหรือยัง คุยกับกระจกเหรอไอ้พวย หน้าตา ไม่บ่งบอกเลยว่ามีความสุข นี่ขนาดว่ามีเงินเป็นล้านนะ ถึงว่าสิ พวย ถึงพยายามห่อหุ้มตัวเองด้วยวัตถุ และขยันซื้อขยันใช้เงิน ขยันสร้างโน่นนี่นั่น และขยัน ถลุงเงินแบบบ้าคลั่ง สายของพวยแบบนี้ทั้งนั้นเลยเนาะ ชอบเอาชนะคนอื่นด้วยการโป๊ะ วัตถุ เพื่อลบปมด้อย และเก่งในเรื่อง ของการแซะคนอื่น โดยเอาตัวเองเป็นมาตรฐาน และชอบยกเรื่องกรรมมาอ้างแล้วชี้หน้าว่าคนอื่นไม่ดี แต่พวยคือคนดี คนดีคนดี พวยจะบอกไรให้อย่างนะ การจะเป็นคนดีหรือไม่นั้น โลกของคน ที่มีปัญญาเขาดูจากการกระทำไม่ใช่คำพูด คนที่เชื่อแต่คำพูดโดยไม่ดูการกระทำ พฤติกรรม มันคนประเภทเดียวกันกับพวยแหละ คือพวกบ้าน้ำลาย ความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันสักครั้ง นี่คือแมนมาก นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ